เนื้อยังอยู่บ่ อ้อมกินพ่อ
ปลาอีหยังก่อนนี่ ก็กินทำอะไรกินได้นี่
ปลาโจกนึ่งทอด ลาบ คล้ายๆปลาสูตรไงนะ
เนาะ
บักกอกหวานบ่
ส้ม กบน้ำ
เอาข้าวดำเนี่ย
เอาข้าวดำเนี่ยเลย
ขนมเปียกปูน
กบเจ้าถุงละจักบาทวะ
ถุง 50
เออ เออ เดี๋ยวไปซื้อด้ายมากัน
เอา 90 บาทที่ละสองถุงอยู่หั่นนั่น กบใส่ตุ่ม กบหน้าเฮา
เอาไปใส่โอ่งไว้นะ
อันนี้แต่ผักบัวนี่กำเท่าไหร่อะ
อันนี้ครับ
10 บาทเหรอ
เต๊ะ เต๊ะ
อะไร มัน
อันนั้นคือกำละ 10 มันแบบร่วมกำละ 5
เอาใส่อ่อมใส่แบบนี้นะ
แล้วแต่เจ้าแล้วมันหั่น
เจ้ากินบ่ ไม่กินใช่ไหม
เนื้อน่ะเหรอ เนื้อไม่กิน
เขาไม่กินเนื้อนะ
เออ
เขาไม่กินเนื้อนะ
อะไรล่ะ
เจ้าก็สร้างเว้าเนาะ
บางเสมอ
ก็บอกว่าบ่กินเนื้ออยู่ปานใดยังสิมาเจ้ากินบ่กินบ่อยู่เมียก็ได้
กินกบนะ ไม่กินเนื้อ
กินกบไม่กินเนื้อ
กินอยู่นี่ เอาไปตะไปปิ้งเฮ็ดอันน้ำยาขนมจีนอยู่
เอ้า ว่าไปอีกละ
บ้า เว้าไปเจ้าน่ะ อยู่บ้านผมน่ะเฮ็ดแต่แนวนี้เด้
ถุงเท่าไหร่แตงเนี่ย
10 บาทครับ
ปิ้งแล้วก็เฮ็ดน้ำยาขนมจีน
ผมบ่เคยเฮ็ดเด้
แซ่บ
ว้าย
เอาเจ้าสิว่าอีหยัง ซี้นมันแซ่บกะเดี้ย โอ้ย อ่อมเนื้อจังได๋ แพ็ค เนื้ออีหยัง
เนื้องัวบ่
บ่ ของคุณบุญยังอยู่บ่ คือว่าเนื้อยังอยู่
ถุงละทำไมเนาะนี่ เจ้าเอาบ่เคยนี่
อะไรไม่กิน
มะกอกบ่
บ่แล้วนี่บัก
เออ ขามป้อม
บักขามป้อม
10 บาท 10 บาท ภาษาไทยเรียกมะขามป้อมนะ
ปลาอีหยังอันนี้
ว่าแม่นมะขามป้อมบ่
กระโจก กระโจก
ก็ เอฟเอฟ
ฮะ โอ๊ย มา คือดู
อันเนื้อยังอยู่บ่ อ้อมกินพ่อ
ปลาอีหยังก่อนนี่ ก็กินทำอะไรกินได้นี่
ปลาโจกนึ่งทอด ลาบ คล้ายๆปลาสูตรไงนะ
เนาะ
บักกอกหวานบ่
ส้ม กบน้ำ
เอาข้าวดำเนี่ย
เอาข้าวดำเนี่ยเลย
ขนมเปียกปูน
กบเจ้าถุงละจักบาทวะ
ถุง 50
เออ เออ เดี๋ยวไปซื้อด้ายมากัน
เอา 90 บาทที่ละสองถุงอยู่หั่นนั่น กบใส่ตุ่ม กบหน้าเฮา
เอาไปใส่โอ่งไว้นะ
อันนี้แต่ผักบัวนี่กำเท่าไหร่อะ
อันนี้ครับ
10 บาทเหรอ
เต๊ะ เต๊ะ
อะไร มัน
อันนั้นคือกำละ 10 มันแบบร่วมกำละ 5
เอาใส่อ่อมใส่แบบนี้นะ
แล้วแต่เจ้าแล้วมันหั่น
เจ้ากินบ่ ไม่กินใช่ไหม
เนื้อน่ะเหรอ เนื้อไม่กิน
เขาไม่กินเนื้อนะเขาไม่กินเนื้อนะ
เออ
อะไรล่ะ
เจ้าก็ซ่างเว้าเนาะ
บางเสมอ
ก็บอกว่าบ่กินเนื้ออยู่ปานใดยังสิมาเจ้ากินบ่กินบ่อยู่เมียก็ได้
กินกบนะ ไม่กินเนื้อ
กินกบไม่กินเนื้อ
กินอยู่นี่ เอาไปตะไปปิ้งเฮ็ดอันน้ำยาขนมจีนอยู่
เอ้า ว่าไปอีกละ
บ้า เว้าไปเจ้าน่ะ อยู่บ้านผมน่ะเฮ็ดแต่แนวนี้เด้
ถุงเท่าไหร่นี่แตงเนี่ย
10 บาทครับ
ปิ้งแล้วก็เฮ็ดน้ำยาขนมจีน
ผมบ่เคยเฮ็ดเด้
แซ่บ
ว้าย
เอาเจ้าสิว่าอีหยัง ซี้นมันแซ่บกะเดี้ย
เจ้าจะเอาอะไรอ่ะ
ต่างภาค
เจ้าจะกินอะไร
เนาะ
นี่ตำบักหุ่งกับอันอีหยัง
เดี๋ยวแกงอันนี้เดี๋ยวมันกินได้บ่
แกงหยัง
ไปอุ่นใหม่ได้ อุ่นใหม่
แต่ชาติใดล่ะบุญ
บ่ชาตินี่ละ ชาตินี่ละ ไปอุ่น ไปอุ่น
จักแล้วเนาะ เพราะบางเทื่อผมเปิดในตู้เย็นมันนั่น จนว่ากาบหมดแหม
แม่น 40 บาท ครับผม
อุ้ย ตี 2 นี่ล่ะ เอากะสิมาเนาะ กะยังว่าไปเป็นหมู่ลาวเนาะ มึงก็เลย
เอาตากวางแล้วไปหามึงอยู่บ่
ตอนไหน
ตอนเข้าไป
เอากะนั่งอยู่ทางหน้าเนาะ นั่งอยู่ทางหน้าตู้นั่น
บ่ลำม่วนบ่
เข้าไปเขาก็ได้
ม่วนอยู่เด้ครับ
ได้รางวัลบ่
ได้เด้
ได้หยังมา
ได้เตา
อีหยังแนวปั่นอีหยังไหมครับ
โอ้ เนี่ย พวกปั่นผลไม้เห็นบ่
บ่ บ่ บ่ได้ปั่นเนื้อ ปั่นบักพริก ปั่นหยังนี่แหม
โอ้
ใหญ่อยู่เด้ลูกพี่
อันบักใหญ่แหม ผมว่ามันอันน้อย ที่แรกกัน
ก็มันซื้อมันเป็นพันกว่าบาทแม่นบ่
คิดว่าอยู่
รางวัลใหญ่คือโทรทัศน์ 55 นิ้ว
บักอันนั้น บักอันนั้นนั่งขายปลาหมึกอยู่อันทางเข้าแล้วว่า มันแล่นหัวสักหัวขวมเลย
มันได้หยังล่ะ
ได้โทรทัศน์นั่นแหล้วเนาะ
โอ้
ไปนั่งขายปลาหมึกอันบดแหม
อันแรกจับหางบัตร
อันเขาเจ้าให้ลงชื่อไว้อิหยังซี้ไหมครับ ผมว่าบุ้ย หมอนี่เนี่ยบ่ได้คิดนำมันปลาหมึกเลยเนาะ <laughs> แล่นบักหัวสักเนี่ยเขานับเนาะ รางวัลใหญ่เขาสินับ 1 ฮอด 5 นะ
สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม บอกสามสิบบ่
เมียผมว่า เอี้ยหนึ่งมันนั่งอยู่หรอกใกล้ๆ กันแหละครับเมียผม
น่ะ
มันได้ตู้เย็นหรือเครื่องซักผ้านี่
อันน่ะ
บัดนี้เขาบอกให้บอกว่าให้ลุกขึ้นแบบ โอ้ย อยู่พี้จังซี่แหม
ให้ยกมือบอก ว่าจั่นเขา
บ่ไปผู้สาวแหม
อาย
เอาพวกเรามันไปลงชื่อเฮ็ดหยัง มันสิไปอยากอายบ่นั่นผมว่านะ
เนาะ
โอ้ย
เขาแจกรางวัลแทนที่จะยกมือ
แม่น
จักอายเป็นหยังเนาะ
ตั้งแต่ผมได้อันแนวปั่นซื่อผมยังแล่นหัวซักหัวขวม
บ่อายเนาะ
ฮะ
ไปโทษใส่ผู้เอาก็ยกไว้
<laughs> ไปใส่ ไปหาตัว มื้อนี้เจ้าดึกตัวใดเนาะนี่
54 เด้อ
54 ติ
เออ
54
54 5 ดึกเลย
ดึกอย่างเดียวมาดึกไปใส่ <laughs> ดึกเลยเนาะ